เราเริ่มโดยนำจุดเอวกับจุดเอวมาเจอกันนะคะ แล้วก็จับกระดาษให้เขาโค้งตามเส้น หน้าท้องตรงนี้ข้างล่างนะคะ ข้างบนเขาก็จะเกยกัน อย่างนี้นะคะ แล้วจับ หน้าหนึ่งกับหน้าสองสองชิ้นนี้ช่วงล่างให้ตรงกัน ให้ชนกันอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ แต่งเส้นเอวค่ะ เส้นเอวเนี่ยจะโค้ง นะคะ อันนี้เอวข้าง อันนี้เอวหน้าเนี่ย เราก็ลาก เราจะไม่ลากตรงๆแบบนี้นะ เราจะวาดข้อ ย้อยลงมานิดนึง นะคะ แล้วเราก็หาความกว้างส่วนนี้นะคะ ทีนี้ ส่วนล่างเนี่ย เราก็นำมาลอกใส่กระดาษอีกแผ่นหนึ่ง นะคะ ลอกแล้วก็จะได้อย่างนี้ มีขวาแล้วก็มีซ้าย เราจะนำชิ้นนี้เนี่ยมาแยกแบบนะคะ นำจากชิ้นนี้นะคะ นำมาลอกใส่กระดาษนะคะ แล้วโดยที่เราจะตัดเป็นสันทบ นะคะ ตัดให้เป็นให้ขวากับซ้ายเนี่ยเป็น ชิ้นเดียวกันนะคะ ชิ้นหลังก็เหมือนกัน ชิ้นหลังเราก็แยกออกมา มีขวาแล้วก็มีซ้ายเช่นกัน แต่ชิ้นหลังเนี่ยเขาจะมีซิป ดังนั้นเราแยกกระดาษออกจากกันได้เลย นะคะ แล้วทีนี้เราก็ แยกตามแบบเลยค่ะ จากแบบเนี่ย เขาจะเกยมา ฝั่งฝั่งเนี้ยเขาจะเกย จะเกยแล้วก็จะสั้นกว่า ซ้ายเนี่ยจะสั้นนะคะ แล้วขวาเขาเนี่ยจะย้อยลงมาใช่ไหมคะ แนวของเขาเนี่ย ขวาเนี่ยเขาจะ ย้อยลงมา แล้วก็ซ้ายเขาเนี่ยจะสั้นอย่างนี้ นะคะ ดังนั้น เราหาเส้นที่เขาแยกกันตรงนี้ก่อนเลยค่ะ เขาจะแยกกันช่วงตรงตะเข็บต่อ ตรงตะเข็บต่อตรงนี้ค่ะ เราก็นำชิ้น ชิ้นนี้มาหาเนี่ย ตรงนี้คือตะเข็บต่อ นะคะ นำกลางหน้ามา เนี่ย ตรงนี้คือตะเข็บต่อ ตะเข็บต่ออยู่ตรงนี้ ก็จากตะเข็บต่อเราก็แต่ง จะไม่ลากเป็นเส้นตรงนะคะอันนี้คือเกณฑ์กลางหน้า เนี่ยอันนี้คือกลางหน้านะคะเห็นไหมว่าหัดสังเกตเองนะคะ พี่หงจะตั้งไม้บรรทัดเอียงเนี่ยจะเอียงออกไปเท่าไหร่ อันนี้เราต้องสังเกตจากรูปร่างของลูกค้านะคะของผู้ใส่ แล้วก็อยู่ที่ดีไซน์ของเราเราก็เอียงออกไปอย่างนี้นะคะพอเราเอียงแล้ว เขาสั้นขึ้นนะคะ แล้วก็ด้านข้างเขาก็ย้อยลงมา อย่างนี้ ถูกไหมคะ เราก็ลอกเอวลงไปค่ะ อย่างนี้นะคะแต่จะเห็นว่าช่วงตรงนี้เนี่ย ช่วงตรงเนี้ยเขาจะมีย้วยนิดนึงนะคะเราจะย้วยขนาดไหน เดี๋ยวเราลากเราลอก เราลอกเส้นนี้ลงไปข้างล่างก่อนนะคะ เราลอกเส้นนี้ลงไป สั้นขึ้นได้อีกนะคะ สั้นขึ้นได้อีก อย่างนี้นะคะ แล้วก็ส่วนแผ่นนี้เนี่ย ใช้ อีกสีหนึ่ง ส่วนแผ่นนี้เนี่ยเขาจะเกยกันประมาณ ข้างบนเนี่ยนิ้วเดียวนะคะ เขายาวลงมาอย่างนี้ แล้วก็ไปอย่างนี้ นะคะ เราจะ วาดไปเลยก็ได้แต่พี่หงมองว่าเราจะต้องมาแปะกระดาษอีกไงพี่หงก็เลย อย่างนี้ค่ะใช้ขยับออกมา อันนี้จะทำแผ่นซ้ายให้ดูก่อนนะคะ อันนี้แผ่นซ้ายเราก็อย่างนี้ แผ่นซ้ายเขาก็ลากอย่างนี้นะคะ แล้วเขาจะมีความย้วย ช่วงนี้นิดนึง ช่วงนี้นะคะเขาจะย้วยนิดนึง เห็นไหมคะ เราก็คือแยกกระดาษนะคะ แยกออกมานิดเดียวนะคะนิดเดียว เราก็ลากเส้นเอวลงไป ตรงนี้เขาจะเป็นจีบ เดี๋ยวเราค่อยมาจีบทีหลังเราลากสะโพกลงไปก่อนค่ะ แล้วก็ ตรงนี้ ฝั่งข้างซ้ายเนี่ยเขาจะสั้นกว่าข้างขวานะคะ อันนี้เป็นด้านข้างนะ อันนี้คือหน้าซ้าย เขียนไว้ก่อนกันหลง แล้วก็เขาเกยกันจุดนี้นะคะ เราก็จะต้องทำตำแหน่งลงไปด้วย เวลาวางมาเกยเนี่ย เราจะได้รู้ว่าเกยตรงนี้ เส้นนี้เราก็ขีดไปค่ะ อันนี้คือของข้างซ้าย อ่ะ ตัดข้างซ้ายออกไปก่อน จะได้ไม่งง อันนี้ข้างซ้าย ทีนี้เรามาทำข้างขวา จับเขาคืนคืนรูปเดิม ทีนี้เรามาทำข้างขวาแล้วนะคะ เรามาทำข้างขวาต่อ วางให้ลงตำแหน่งที่เมื่อกี้เราขีดนะคะ เส้นเอว ใช้เส้นเอวเป็นหลักค่ะ เราก็กิ้ง ที่เราขีดเส้นนี้ลงไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเขาจะมีย้วยนิดนึง เขาจะย้วยช่วงนี้ จะย้วยไม่เหมือนกันแล้วนะคะ เมื่อกี้เนี่ยย้วยช่วงแนวต่อ ใกล้ๆแนวต่อ อันนี้เนี่ยจะย้วยใกล้ด้านข้างนะคะ แล้วก็เราก็แอนขึ้นไป แอนขึ้นไปเราก็ คือเราก็โค้งขึ้นไปนะคะ โค้งขึ้นไปเราก็ขีดด้านข้างนี่ห้านิ้วครึ่งนะคะ ฝั่งนี้จะห้านิ้วครึ่ง แล้วเราก็แต่งเส้นมาค่ะ อย่าลืมนะ อันนี้เส้นกลางหน้าเราก็ต้องขีดให้เขาด้วยนะคะ เส้นกลางหน้า อันนี้คือกลางหน้า อย่างนี้นะคะ ตรงข้างเนี่ยค่ะ เขาจะเป็นทวิต แล้วก็พับไป เราจะทวิตเท่าไหร่ ก็เป็นทวิตแตกนะคะ จับมานิ้วเดียว เขาจะทวิตแตกอย่างนี้ เราก็ขีดเส้นกลางอย่างนี้ งงไหม เพื่อที่จะหา ชิ้นหลังอะค่ะ แล้วเราก็ กิ้ง เส้น ของตะเข็บข้างเมื่อกี้ค่ะ ลงไป เอวด้วย นะคะ ก็อันนี้คือความยาว อันนี้ก็จะเป็นทวิตตรงนี้จะเป็นของชิ้นหลังนะคะ เพราะว่า จีบอันเนี้ยต่อชายอันเนี้ยเขาจะเป็นชิ้นเดียวกันค่ะ จะไม่มีการต่อเส้นข้าง ตรงนี้เขาก็จะจับทวิตอย่างนี้ ทวิตอย่างนี้นะคะ ตัดกระดาษตรงนี้ออกก่อน พอนึกภาพออกไหมเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ตัดออกก่อน เขาจะแตกออกอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็นำชิ้นหลัง มาวางแยก ชิ้นหลังเนี่ยวางให้ถูกนะดังนั้นเวลาเรากิ้งออกมาเนี่ยเราต้องทำเครื่องหมายว่าอันนี้คือข้าง ก็จะมาต่อกับส่วนนี้นะคะ นะคะ อันนี้คือเอวใช้จุดเอวเป็นหลักค่ะ แปะก็ได้ถ้ากันหลง แล้วเราก็แยกตรงนี้นิดนึง แยกช่วงนี้ให้เขาย้วยสักหน่อยหนึ่ง ถอยมาจากด้านข้างเนี่ยค่ะประมาณนิ้วสามกระเบียดนะคะ ตรงนี้นะ อันนี้คือเส้นข้างเนี่ยถอยมาเนี่ย นิ้วสามกระเบียดนะคะแล้วก็แยกออก แล้วก็หากระดาษมาเสริมค่ะ ชายตรงนี้เรายังไม่แต่งนะคะเดี๋ยวเราสร้างข้างหลังอีกชิ้นหนึ่งมาต่อกันแล้วเราค่อยมาแต่งชายตรงนี้ค่ะ เราสามารถแต่งเอวได้ อ่ะตัดออกมาก่อน ตรงนี้ก็จะเป็นทวิต นะคะ กลางหลังนี้เราก็ลาก ลากยาวลงมา ดู ให้เขาไล่โค้งดูงามอะค่ะ เนี่ยให้เขาดูแล้วไม่ไม่ขัดไม่ขัดนะคะ อันนี้ ก็จะเกยกับ เกยกันอย่างนี้นะคะอันนี้คือกลางนะคะ นี้ ตรงนี้ก็สร้างเหมือนกับตรงนี้ นะคะฝั่งข้างตรงนี้ก็สร้างเหมือนกับตรงนี้ดังนั้นเราใช้ชิ้นนี้ลอกลงไปเลยก็ได้ค่ะ เอากระดาษมาต่อนะคะ เราก็นำชิ้นนี้ค่ะ ด้านข้างที่เมื่อกี้เราสร้างแล้วเนี่ยเราก็นำมาลอกลงไปเลย แล้วก็กลางหลังนะคะ อย่าลืม ชายเนี่ยพี่หงไม่ขีด เพราะว่า ฝั่งนี้เนี่ย เราจะสั้น อันนี้ก็คือทวิต เรามาพับจีบก่อนค่ะ กระดาษตรงนี้เยอะไปเราก็ตัดออก ตรงนี้เยอะไปเราก็ตัดออกไปก่อน นะคะ เราจะได้ทำงานง่ายขึ้น ก่อนเราจะจับ ก่อนที่เราจะตัดเอวเนี่ยนะ เราจะต้องจับจีบทวิตก่อนนะคะ จับจีบทวิตให้มาชนกันก่อนแล้วเราจะได้ตัดเอวได้ค่ะ ไม่งั้น เราจับเราตัดไปเลยเดี๋ยวเรามาจับแล้วมันไม่ตรงกัน อย่างนี้นะคะ ทีนี้ อันนี้คือกลางหลัง เดี๋ยวเรานำกลางหลังมาชนกันค่ะ ชนกันอย่างนี้นะ มันจะตกมุมกล้อง ฝั่งนี้จะสั้นใช่ไหมคะ เราก็ ลากต่อไปเลยค่ะ ฝั่งเนี้ยซ้ายข้างเนี้ยจะสั้น ซ้ายค่ะ หมายถึงว่าหลัง หลังข้างนี้จะสั้น แต่หลังข้างนี้จะยาวนะคะ เราก็ค่อยๆไล่ ให้เขาไปหากัน แล้วก็ใช้วิธีตัดค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือข้างหลัง เราก็ดูอีกทีหนึ่งว่า เขารับกันไหม ดูความโค้งนะคะ จับมาเกยกัน วางกลางหลังให้ตรงนะคะ สองข้างเนี่ยค่ะ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นซิปนะคะ เราก็ต้องนึกภาพอีกทีหนึ่งว่าเส้นเขาโค้งเนี่ย ไล่กันไหม ตรงนี้ห้านิ้วครึ่ง ตรงนี้ห้านิ้ว ตรงนี้สี่นิ้วครึ่งนะคะ แม้เขาจะค่อยๆลดระดับกัน สี่ครึ่ง ห้านิ้ว แล้วก็ห้านิ้วครึ่ง เขาจะค่อยๆลดระดับกันไป ถ้าเราดูว่า ยังเจียนออกได้อีกสักหน่อย เงี้ย คือต้องลองจินตนาการก่อนนะคะว่าเจียนออกสักหน่อยอย่างเงี้ยสวยกว่าไหมนะคะ เพราะเราต้องการให้ข้างนี้เนี่ย ซึ่งเป็นข้างขวาเนี่ย ย้อย ใช่ไหมคะ ข้างซ้ายเนี่ยสั้น ดังนั้นกลางหลังเนี่ยเราจะต้องให้เขา balance balance กันนะคะ อย่าให้เขาเป็นมุมหักเวลาเขามาเจอกันนะคะ ให้เขาดู smooth กัน อันนี้ หน้า ขวา อันนี้กลางหน้านะคะ แล้วก็เกิดกันตรงนี้ อันนี้คือหน้าซ้าย อย่างนี้นะคะ